Cry Babies Cry Babies Magic Tears ในโลกแห่งเพื่อนสีและการผจญไปแสนวิเศษ Cry Babies
เจ้าหนอนจิ๋ว ฉันไม่ได้เห็นแอปเปิลลูกใหญ่ขนาดนี้มานานมากแล้วนะ
อืม น้ำลายสอไปหมดเลยฉัน
อร่อยแน่ มานี่เลยมา พวกเราอยากกินเธอ
ขอกัดสักคำหนึ่งนะ
ฮะ ระวัง มีเอเลี่ยน
แย่น่าขยะแขยง
ฟังนะเจ้าหนอนจิ๋ว ถ้าเธอแอบเข้าไปอยู่ในแอปเปิลโดยไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้ก็อาจจะโดนกินเอาได้นะ
นั่นแหละเธอต้องออกไปก่อน ฮะ เออฉันเป็นอะไรไปเนี่ยเวียนหัวไปหมดแล้วอ่ะ
เอาล่ะเจ้าหนอนจิ๋วออกไป
มันออกไปไม่ได้
ฮะ แต่เมื่อกี้เธอยังอยากให้มันออกไปอยู่เลยนะ
ก็ใช่แต่ตอนนี้เจ้าหนอนอาศัยอยู่ในแอปเปิลมันไม่ถูกถ้าจะไปไล่มันออกจากบ้าน
ฮะ งั้นก็อย่าถือว่าเป็นอย่างนั้นซะล่ะ
หวัดดีหนอนน่ารัก
ฉันไม่เข้าใจว่าหนอนมาปิกนิกกับเราได้ยังไง
ฮะ
ฉันชอบนะตลกดี
ฮะ ไม่เกรซกินอาหารใกล้ๆหนอนมันออกจะน่าแหยะไปหน่อยนะ
คือพวกเขากลายเป็นเพื่อนซีกันเฉยเลย ฮะ
ว้าวหนอนเยอะจังเลยเธอมีครอบครัวใหญ่ขนาดนั้นได้ยังไง เธออยากจะพาพวกเขาย้ายมาทุตตี้ฟรุตตี้เบย์เหรอแต่ จะให้มาอยู่ตรงไหนล่ะ ข้างในผลไม้ของเราเหรอเป็นไปไม่ได้หรอกเจ้าหนอนผลไม้เป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนโลกของเรา ได้นายท่าน รับผลไม้ของเราไป พ่อเธออยู่นี่แม่เธออยู่นี่น้องชายเธออยู่นี่
ทำอะไรของเธอน่ะ
ฉันมาจองที่ให้ครอบครัวของเจ้าหนอนตัวน้อยน่ะ
แต่นี่มันส้มของเรานะ
ใช่แล้วเราต้องเอาไว้ใช้ทำคลายจูส
ฮะ
ก็คือจะบอกว่าการดื่มคลายจูสเป็นเรื่องสำคัญกว่าเจ้าหนอนได้มีบ้านให้ครอบครัวอย่างนั้นเหรอ ขอโทษฉันกำลังยุ่ง
ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับแองจี้ เขาแปลกไปมากเลยตั้งแต่เจอหนอนตัวนี้
เธอก็พูดเกินไปฉันว่าเขาก็เหมือนเดิมนะ
ฮะ เธอ เธอนอนทำอะไรบนพื้นเนี่ยแองจี้
เจ้าหนอนชอบให้ฉันทำแบบนี้ รอก่อนเจ้าหนอนฉันมาแล้ว ไม่ต้องห่วงฉันอยู่ตรงนี้แล้ว โอ้โอ้ไม่เป็นไร
ทั้งหมดนี่มันแปลกไปหมดเลย
ฉันรู้พวกเยลลี่ทำให้เธอกลัว เธออยากให้พวกเขาออกไปเหรอพวกเขาคือเยลลี่อาศัยอยู่ในโลกนี้ เราจะไล่พวกเยลลี่ออกจากทูตี้ฟรุตตี้เบย์ได้นายท่าน
อาฮ่าฉันว่าแล้วต้องมีเรื่องอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแน่เจ้าหนอนตัวร้ายสะกดจิตเธอนี่เอง
ส่งแอปเปิลมาให้เรา
ไม่เจ้าหนอนฉันจะปกป้องเธอ
ฮะ
ใช่
เธอเป็นหนอนที่แย่มากทำให้แองจี้หายโดนสะกดจิตเดี๋ยวนี้เลยนะ
เธอจะไม่มีทางได้สะกดจิตใครอีกต่อไปแล้ว
ทำให้แองจี้หายเดี๋ยวนี้ไม่งั้นได้ไปกับพวกเยลลี่
เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ในที่สุดเธอหายแล้วหนอนสะกดจิตเธอน่ะมันอยากได้ผลไม้ของเราไว้
ฮะ ฮะ เราต้องไล่มันออกไปจากทูตี้ฟรุตตี้เบย์ไม่เบบี้เราไล่มันไปไม่ได้นะมันกำลังหาบ้านให้ครอบครัวของมันอยู่
อืมจริงด้วยมันมีความตั้งใจที่ดีนะ
รู้แล้ว
เรายกผลไม้ให้หนอนแต่ละตัวไว้อาศัยอยู่สิ เป็นความคิดที่ดีมาก
เจ้าหนอนบอกว่าขอบคุณบายนะเจ้าหนอน ขอให้เธอกับครอบครัวโชคดีในบ้านใหม่นะ <laughs>